เน สา สายัง โส
นี่นะครับ150ผมได้เลข150ได้เข้ากราบหลวงปู่แล้วก็ได้แบงค์มงคลนะครับ
ลุกทำเวลานิดนึงนะพี่เด้ออธิษฐานไวๆนะครับ
150 ส่วนพี่น้องสปป.
อธิษฐานไวๆเลยเราจะได้เดิน
ลาวก็จะได้แบงค์500เอาออกครับคันนี้เป็นรถตู้ 582รถของหลวงปู่ครับ
ถือว่าด้วยความเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงปู่
รถที่หลวงปู่ นั่งประจำนะครับ ดีใจกับพี่น้องลาวนะครับเป็นกำลัง
เอาผู้ใดได้แบงค์500แล้วกราบหลวงปู่แล้วลูกออกให้พี่น้องทั้งไทยเขามาบาดนี้
เอา พี่น้องไทยเดี๋ยวเรารอเข้า เดี๋ยวเรารอเข้า
อันได้แบงค์แล้วกราบหลวงปู่แล้วก็วนออกเด้อพี่น้องเด้อขอให้พี่น้องไทยได้เข้ามากราบนำ
เดี๋ยวเรารอเข้า เรากราบ
พี่น้องไทยปฏิวัติ ให้แต่พี่น้องเล่ากราบบ่ปฏิวัติ
โอ้ดีมากๆเลย
เนาะ
เดี๋ยวเรารอเข้า
เอา เป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ
เดี๋ยวเรารอเข้านะครับ
รักไก่เอ็นดูกันนะพี่น้องฟังซ้าย
ผมเข้าไปน้ำเนี่ยครับ
ถ้าได้แล้วก็วนออกเลยเด้อ นะวนออกเลยนะครับ นะขออนุโมทนาบุญด้วย พระอาจารย์เพิ่นนั่งถ่ายได้เกินชั่วโมงเลยเพิ่นว่าในกราบอยู่เนี่ย
พี่น้องไทยรอกราบนะครับตรงนี้
พระอาจารย์เพิ่นนั่งถ่ายอยู่เป็นเกินชั่วโมงแล้ว เอาพี่น้องสปป.ลาวมาลุกแล้วทีนี้เด้อกราบหลวงปู่แล้วก็ลุกแล้วก็วนออกเด้อ
สาธุ
ลุกแล้วก็วนออกเด้อทีนี้เด้อ นางแซงพี่น้องไทยได้บริกราบด้วยบาทเนี่ย ถ้าได้แบงค์แล้วก็ลุกแล้วก็เดินออกเด้อ
คนไทยไม่ต้องน้อยใจนะครับหลวงปู่เอาแบงค์20มาให้อยู่
โอ้
ไม่เป็นไรครับถ้าได้
หลวงปู่เอาแบงค์เศร้ามาให้อยู่พี่น้องไทยคนไทย
20ก็เอาพนะท่านนี่ว่า
20ก็เอาหมดทุกแบงค์ถ้าเป็นของปู่
ได้เห็นใกล้ๆวันนี้บุญมากจริงๆนะครับบุญหลายอีหลี
วันนี้บุญมากจริง
เอาพี่น้องทั้งเล่าเฮาแซ่แข็งเลยบอกว่าบ่ลุกเลยติ นั่งแซ่เลยติ ขออนุญาตกราบหลวงปู่แล้ววนออกไปเด้อพี่น้องทางลาวนะ ขอความร่วมมือนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ กราบแล้ววนออกเด้อพี่น้องเด้อ ค่อยๆถอยๆออกนะครับ
โป่งห่าง
โป่งหักแล้ว
โป่งหักแล้ว
อัน
พี่น้องลาว
ทั้งหลังลูกเนี่ยพี่น้องแล้วลูกขึ้นแล้วนะ เอาค่อยๆทยอยออกเด้อเดี๋ยวพี่น้องไทยเข้ามา เดี๋ยวมันสิบเกิงกันย่างก็สิเอียงข้างนึง เอาค่อยๆทยอยออกเด้อนะ พี่น้องไทยไม่ต้องน้อยใจหรอกวันนี้เราได้เยอะกว่า นะ ได้ผู้ละ20 บาทคนละ20ก็ดีแล้ว เดี๋ยวพี่น้องลาวออกก่อนพี่น้องไทยอย่าเพิ่งแย่ โอ้แย่เขาแย่เขา <laughs> อย่าเพิ่งแย่เข้ามา
หลังจากที่พี่น้องลาว ได้เงินขวัญถุงไปคนละ500แล้วนะครับ ตอนนี้พี่น้องไทย
<laughs>
กำลังรอเข้ากราบหลวงปู่ครับ
เอาพี่น้องลาวทุกท่านลุกได้แล้ว
มารอลุ้นนะครับว่า
นิมนต์โอแมนเรียนเชิญ
หลวงปู่จะให้แบงค์อะไรกับพี่น้องไทยนะครับ
เอาที่นั่งอยู่ตรงนี้ลุกทั้งหมดครับลุกทั้งหมดแล้วเดินออกนะครับ
ลุกก่อนลุกก่อน ท่านไหนที่ได้แบงค์ 500แล้วเมื่อกี้ลุกทุกคนเลยนะครับเนาะ
ลุกทั้งหมดเลย
เอา ลุกทุกคนเลยครับพี่น้องครับ หรือวันฟังผมบอกผมออกนอนหรือตรงไหน เอาพี่น้องลุกเด้อ ได้แล้วห้ามเอาอีกเด้อถ้าใครเอาอีกโอ้ยไม่ถูกหวยตลอดชาติเลย
ที่นั่งอยู่ตรงนี้ลุกทั้งหมดเลย
ลุกก่อนลุกก่อน
ลุก ทั้งหมดเลย ไอพี่น้องเพิ่นได้กราบพระปู่จะก็ลุก
ครับ
stand up please now ยืนขึ้นเพิ่นว่าเข้าใจคำว่าลุกยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้น
โอ้อะไร โอ้อะไรแต่มันฟังภาษาอังกฤษ
คนฟังภาษาไทยบ่รู้เรื่องว่าลุกต้องบอกยืน
โอ้
ยืนแล้วย่างบัดนี้
เอาย่างสั่น อ๋อบอกลูกเพิ่นว่าลูกบ่ได้บอกให้ยืนเพิ่นก็ยืนอยู่เนี่ย โอ้ยแสดงว่า
ได้แบงค์ซาวนะครับเดี๋ยวดูเลขก่อน
แลกกัน
นี่นะครับ150ผมได้เลข150ได้เข้ากราบหลวงปู่แล้วก็ได้แบงค์มงคลนะครับ
ลุกทำเวลานิดนึงนะพี่เด้ออธิษฐานไวๆนะครับ
150 ส่วนพี่น้องสปป.
อธิษฐานไวๆเลยเราจะได้รวยไว
ลาวก็จะได้แบงค์500เอาออกข้างไหนละเรา
ๆสาธุสาธุแล้วก็ลุกเลย
พี่น้องลาวได้500เราได้20 บาทก็เป็นขวัญถุง150ครับ เป็นเลขมงคล เป็นแบงค์ขวัญถุงจากหลวงปู่นะครับเนี่ยดู ตอนเข้าไปคนเยอะมากครับ ไม่สามารถที่ว่าจะ จับภาพได้ครับ คนเยอะมาก รับมาแล้วเข้ากราบหลวงปู่แล้วนะครับ ได้เข้ากราบทุกคนเลยวันนี้ใครที่มาครับได้เข้ากราบหลวงปู่ทุกคนเลย นะ
เงินทั้งหมดแล้วรีบๆนิดนึงเด้อ ขวัญถุง
รถหลวงปู่
คนละ
นี่ครับอีกคันนี้เป็นรถตู้นะครับอีกคันนี้
หลายเงินอยู่เนี่ยหลายเงินกีบอยู่
เป็นรถตู้582
ถือว่าด้วยความเมตตาของพระเดชพระคุณองค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท
รถของหลวงปู่ครับ
นะครับเนาะแถมมา
นี่รถที่หลวงปู่ นั่งประจำนะครับ ตอนนี้เข้ากราบหลวงปู่แล้วก็ได้
พี่กุ้งก็จับ
แบงค์มงคลด้วยนะครับ
แขนแม่ก็ลุกเลยเด้อ จับแขนแม่ก็ลุก